เมื่อเช้านี้ครับได้ฤกษ์บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยเพราะวันที่ 9 สิงหาคมนี้แล้วที่จะเปิดการแสดงเป็นทางการหลังจากซุ่มซ้อมกันมานานแรมเดือนนำทีมโดยหนุ่ม Tui เกียรติกมลลูกโป่งมิ้นท์นัทต้อนออฟพัชชาพระแพงตีแต่น้องๆเขาจะแบ่งสรรปันส่วนวันแสดงนะครับก็คือโจโจ้สั่งพิงเคิร์ตันแฟนคลับต้องเลือกดูรอบของน้องๆที่ชอบแล้วนะฮะอย่างหนุ่ม Tui จะสู้จะคู่กับโจโจ้ซังคนไหนติดตามชมกันหน่อยสิครับ
อืม
ตอนนี้ผมพร้อมทำการแสดงแล้ว เหลือแค่เวลาที่จะถึงแค่นั้นเอง
โอ้ยปากดี
สุดยอด
เป็นอะไรที่แบบว่าร้อนร้อนร้อนบทมากตอนนี้จำบทมาประมาณ 2 เดือนกว่า อยากจะปลดปล่อยมากใน M Theater แห่งนี้
เล่นพรุ่งนี้เลยเปล่าพี่เล่นพรุ่งนี้เลยเปล่า
ฮะ ไว้ก่อนไหม <laughs> ตัวเดินเรื่องไม่ใช่ใครที่ไหนเลย โจโจ้แซงสองคนนี้เองนะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่าบทเยอะมาก
ฉัน
เรียกได้ว่าเต็มข้อนะครับ Tui นี่ถ้าจะถูกโฉลกกับบทร้ายนะฮะอย่างละครถึงร้ายก็รักออกอากาศไปแค่
รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
2 ตอนจันทร์อังคาร เจอแซวตลอดเมื่อเช้านี้นะครับนักข่าวบอกว่าเล่นร้ายได้เนียนมากก็แซวโดนบอกว่า Tui เนี่ยถ้าร้ายกว่านี้เดินตลาดทุเรียนไม่ได้แล้วแน่ๆ Tui จะว่ายังไงไปฟังกันครับ
โอ้ยผมขอเป็นแตงโมได้ไหมแบบว่าไม่เจ็บ เขาต้องเข้าใจว่านี่มันคือบทบาทแล้วก็เป็นการแสดงที่นำเสนอออกมาให้สู่สาธารณชนได้ดู ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเอง ผมไม่ได้เป็นงั้นเลย ผมไม่ร้าย ผมไม่เป็นอะไรเลย หอชะนีเย้ยพอ <laughs> แหมมีชง
เป็นไงจ๊ะ
นี่ เขายังไงเขาก็โอเคนะกับการถูกปาเนี่ยถูกเคลี้ยงอะไรก็ได
เป็น้บทบาทตามบทบาท
ไม่เป็นไรและอย่าพลาดนะครับโจโจ้ซัง The Musical
ใช่แล้วค่ะ
และละครนะครับที่ Tui เขาตอนนี้ถึงว่าร้ายแบบว่าถึงพริกถึงขิงจริง
อ๋ออย่าลืมติดตามนะ
ครับผม
ๆถึงร้ายก็รักนะครับทุกวันจันทร์อังคารไทยทีวี4ช่อง
เพราะว่า อืม
3 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ใช่แล้วกำลังสนุกเลยนะคะเพิ่งเริ่มไปเอง
ครับผม
ใช่ครับ